สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม กี้คนเฒ่าว่างัวเป็นไข้ขานะ แม่นแต๊ก่อ ไปเดินเอาละ เร็ว นี่ครับ นี่ มันบ่ค่อยเดินนะ ฮะ นี่ สังเกตดูดีๆ นะครับ ตอนปล่อยออกคอกนี่สำคัญมาก ตอนนี้ยังกินอยู่นะ ยังมีเหื่อออกจมูก ออกหูดังอยู่ แต่ใบหูน่าจะเย็นละ เดี๋ยวผมจะยุบออกก่อน นี่ ก้าวขาแทบบ่ออกแล้วครับ อันนี้คือลักษณะของไข้ขาครับ <coughs> เดี๋ยว นี่เนาะ ฉีดยายากเลยนะ หัวพวกนี้ก็ นี่ ตอนนี้ยังมีแฮงอยู่นะครับ ถ้าแหมวันสองวันนี่ ถ้าปล่อยไว้นี่ฮู้เรื่อง ลุกบ่ขึ้นแน่นอน นะ นะ ยุบออกก่อน นะ ทุกทีนี่นะ ใบหูเย็นครับ เย็นเฉียบเลย ใบหู ถ้าหันอาการวันนี้ก็แจ้งหมอเลยครับ ถ้าบ่แจ้งหมอก็ซื้อยามาหยอดคนเดียวเลย ฉีดคนเดียวเลย ก็ยาที่ผมใจ๊ก็จะเป็นบูตาซิลครับ แล้วก็ออกซี่ LA บูตาซิลก็ 20 ซีซีครับ หัวใหญ่ ฉีดเข้าไป เดี๋ยวผมไปละ ไปเอายาก่อน เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูกันใหม่ครับ ยาที่ผมใจ๊ก็จะคือ จะเป็นบูตาซิลครับ บูตาซิล ข้อบ่งใช้นี่ รักษาอาการอักเสบ บรรเทาการปวด ลดไข้ งัวควายตัวใหญ่ครับ เริ่มต้นที่ 20 ซีซีครับ วันต่อไปใจ๊ 10 ซีซี ลูกงัวลูกควายนี่ใจ๊ 10 ครับ วันต่อไปใจ๊ 5 นะ อันนี้ของบูตาซิลครับ อันนี้เป็นออกซี่ เตตา LA 20 ครับ 20% อันนี้ก็จะเป็นฉีดเข้ากล้ามเนื้อครับ อันนี้ก็ฉีดเข้ากล้ามเนื้อเหมือนกัน บูตาซิล ข้อบ่งใช้ ใช้สำหรับการรักษาโรคที่เกิดจากแบคทีเรียแกรมลบแกรมบวกครับ ในระบบทางเดินหายใจ เช่น ปอดบวมครับ หน้าฝนนี่ต้องระวังเรื่องปอดครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปลองฉีดก่อน ว่ามันจะได้ก่อ จะลองคนเดียวก่อนครับ คนเฒ่าก็ไปผ่อควายอยู่ ฉีดยาให้แล้วครับ ตอนนี้นอนอูมูบแล้ว เดี๋ยวจุ่มลุกก่อน มันจะลุกขึ้นก่อนนี่ เนาะ ไปได้เหรอ กี้ฉีดยาให้ครับ ขอตบลกงก กลัวเข็มครับ อ่อนแฮงอยู่ เดี๋ยวต้องสุมไฟให้ในคอกครับ มันจะได้ฟื้นสภาพเร็วๆ หน่อย จะปางัวออกอยู่ เดี๋ยวควายจะเข้าคอกแล้วครับ ฉีดให้คนเดียวนะ ฉีดยาคนเดียวครับ งัวมันบ่ค่อยมีแฮงละ ไปดูแล้วก็สภาพหญ้าในต๊องนี่ก็เอื้องลงไปนักอยู่ แต่ว่าวันนี้อะ อาก๋านมันออก ก็แสดงว่าเมื่อคืนนี้ยังมีก๋านเกี้ยวเอื้องมีหยังอยู่ เอาเรื่องครับ ใก้จะหน้าฝนเนี่ย ไม่ต้องค่อยสังเกตว่ามันมีควายตั๋วไหนก่อ งัวตั๋วไหนก่อตี้เป๋นแหม แดดออกแล้วครับ เดี๋ยวปามันออกไปตังนอกก่อน นี่ขี้ควายก็บ่ได้เผี้ยวมันแต่นะดู พยายามกิ๋นอยู่ครับ แต่ว่าขามันบ่ใค่เดินละ เดี๋ยวผมจะถ่ายหื้อผ่อต๋อนมันออกไปตังนอกเนาะ คลิปนี้มันอาจจะตัดก้อมตัดแก้มหน่อยครับ เพราะว่ายุ่งครับ ถ่ายคนเดียว แล้วก็ฉีดยกฉีดยาคนเดียว มันบ่ค่อยต่อเนื่องครับ แต่ก็จะถ่ายให้ดูไว้เป๋นตั๋วอย่างก็แล้วกั๋นว่า อาก๋านงัวมันประมาณนี้ ควายก็เหมือนกั๋น คล้ายๆ กั๋น อาก๋านประมาณนี้ครับ มันบ่ใค่เดินนี่แหละ เหมือนมันเจ็บแข้งเจ็บขามัน ยาตี้ผมใจ๊ก็จะมีสองตั๋ว แต่หลักๆ อะ ยาตี้ใจ๊ลดไข้มันมีหลายอย่าง แต่ตี้คอกผม ผมจะใจ๊บูตาซิลครับ เพราะว่ามันครอบคลุมหมด งัวต๊อง งัวน้อย ควายน้อย ควายต๊อง ได้หมดครับ ตั๋วปู้ ตั๋วใหญ่ได้หมด แต่ว่าสำหรับตี้งัวตี้มันบ่ใจ้งัวต๊อง อย่างงัวขุนงัวอย่างนี้ เปิ้นก็จะมียาหลากหลายไปเนาะ แต่ว่าราคาก็จะถูกลงมาหน้อยนึ่ง บูตาซิลก็จะแปงหน้อยนึ่งครับ แต่ว่ามันครอบคลุม อาก๋านไข้นี่มันเกิดเฉียบพลันครับ ดูครับ มันจะลากแข้งลากขาไปของมัน ดูครับ นี่คือตั๋วอย่างอาก๋านตี้มันชัดขนาดเลยนะ คอยดูคอยสังเกตเอาครับ ตอนนี้ฉีดไปละสองเข็ม วันพูกถ้าอาก๋าน กิริยาอาก๋านมันยังอยู่ก็ซ้ำบูตาซิลไปแหมครับ ออกซี่นี่เหมือนจะอยู่ได้วันสองวันหรือ 3 วันนี่แหละ ก็ฉีดซ้ำ แต่บูตาซิลมันลดไข้แก้ปวดเนาะ ถ้าอาก๋านมันหายผมก็จะบ่ฉีดซ้ำครับ เพราะว่าไข้นี่มันจะอยู่ประมาณ 2-3 วัน มันฝนตกแล้วก็ยุงมันนักครับ อากาศก็ชื้นตวยนะ ของเนี้ยเนาะ นะครับ อาก๋านขากะเพก ขาหลังก็ได้ ขาหน้าก็ได้ครับ มันจะเป๋นของมันไป วันนี้ผมจะบ่หื้อมันเดินไก๋นะ พู้นล่ะ ประมาณสักชั่วโมงนึ่งครับ ฤทธิ์ยาก็น่าจะออก แต่ว่าคอกมันล่มตวย คอกงัวนี่ ไปละ ได้ยาไปสองเข็ม คอตบลกงกตะกี้ มัดเจื้อกติดกับ เอ้ย บ่ได้มัดครับ เอาเจื้อกขึงกับข้างคอกไว้ แล้วก็ตี๋นย่ำป๋ายเจื้อกไว้ครับ พอมันดิ้นมันหยัง ผมก็ยกแข้ง มันก็โกนลงเลย โกนลงตุ้มเลย ถ้ามัดนี่ มีสิทธิ์คอหักครับ ถ้ามัดป๋ายเจื้อกนะ มันยังกิ๋นอยู่นะ ก็อาก๋านยังบ่ค่อยหนักเตื้อ สังเกตด้วยว่ามันถ้าเป็นปุ๊บมันจะบ่ค่อยเยี่ยวครับ บ่เยี่ยวบ่ขี้ในคอกนะ ลองสังเกตผ่อเต๊อะ มันจะบ่ค่อยเยี่ยวเลยในคอกมัน บ่ค่อยมีขี้ในคอกอะ แหมอย่างคือใบหูเย็น เย็นเฉียบเลย หลังใบหูนี่ ยุบตั๋วตี้ป่วยแล้วก็ไปยุบตั๋วตี้อาก๋านปกติครับ มันจะหันชัดเลย ความฮู้สึกเฮาจะฮู้เลย น่ะ ยุง ยุงนักครับ มันอยู่ใก้ป่า ยุงขบตึงเมื่อวันตึงเมื่อคืนน่ะ เมื่อวันมันก็ผ่อเต็มขาเนาะ ไป ไปตี้เป่งๆ ปู๊น เดี๋ยวไปป่อยหมูมันออกมาก่อน แดดออกนี่ควายมันจะมาแล้ว ปล่อยมันอยู่ใก้ๆ คอกเนี่ยครับ อันนี้ ก็หมั่นสังเกตครับ ช่วงนี้มันเป๋นป๋ายฝนละ อันตรายครับ นี่ก็จัดเมินนะ กว่าคนเฒ่าจะไปบอกนี่ ตี้จริงควรจะหันตั้งแต่ต๋อนป่อยออกคอกแล้วครับ เพราะว่าผมขึ้นไปเลี้ยงควายมันตัดหญ้าได้หลายก๋องแล้ว แต่ก็เปิ้นยังฮู้อยู่ จ๋ำได้อยู่ครับ เพราะว่ามันหลายเตื้อละ เกิดหลายเตื้อละนะ เพราะความลึกความฮ้ายมันยังมีอยู่นะ ถ้ามันป่วยนะ บุญเจือกปู้นละ โตเจือกปู้นละ ฝนก็ตกหนักครับเนาะ น้ำเต็มไฮ่นาหมด เต็มไฮ่หญ้า บ่ใจ้ไฮ่นา ตกมากำเดียวก็น้ำเต็มต้งนะครับ มันกิ๋นหญ้าเฒ่านะ มันเลยบ่มีปัญหาเรื่องต๊องอืดแทรกซ้อนขึ้นมาครับ สมัยก่อนเริ่มเลี้ยงนี่จะมีงัวปู้อยู่ตั๋วนึ่ง ต๊องอืดซ้ำครับ น่าจะป่วยเป๋นไข้ขาตวย แล้วก็ต๊องอืดซ้ำ อาก๋านหนักครับ ผ่านอาก๋านหนักกว่านี้มาหมดแล้วครับ งัวต๊องครับ งัวต๊องก็เป๋น ถ้าเฮาหันอาก๋าน เฮาเช็คตลอดทุกวันทุกวันนี่ เฮาจะฮู้ครับ งัวเฮาเป๋นสภาพไหน ต๋อนมันสุขภาพดี ต๋อนมันสุขภาพบ่ดี เจ็บป่วยหยัง เฮาจะฮู้เลย เอาละครับ คลิปนี้ก็ ฝากเตือนกันไว้ตัว บดีปล่อยผ่านครับไข้ขานี่ ห้ามเด็ดขาดครับ เพราะผมเคยสูญเสียมาแล้ว คลิปนี้ก็ฝากกันไว้ตัวครับ สวัสดีครับ